สายค่ะ ก็เป็นกระสายอ่ะ หยิบหมดเลยใช่ไหมคะที่แม่เก็บไว้ให้ลูก ถูกใจมากค่ะที่แม่เก็บไว้ให้ลูกช้าง ถูกใจครับคุณแม่ผมชอบมากเลยคุณแม่เก็บไว้ให้ ผมชอบผมขอบคุณนะครับ ผมขอขอบคุณคุณแม่นะครับ ให้อาหารผมถูกใจมากเลย ถูกใจใช่เลยครับ มา มาทานอาหารเช้ากันอีก ไม่มาก็ไม่เป็นไร <laughs> มาเถิดนะ คนดีกินของเราคนเดียวก็ได้ ชีวิตนี้อยู่คนเดียวตลอด จะอยู่คนเดียวสักต่อไปจะเป็นไรไป จะเป็นไรมี อยู่คนเดียวมาตั้งนานตั้งปีหนึ่งไม่เคยทำเลย ไม่เคยไร้เลย ยังอยู่ได้ จะมาตายวันนี้มันไม่ได้หรอก จะมาตายน้ำตื้นไม่ได้ มีอะไรให้ทำเยอะแยะ กลัวอะไร ทานขนมปัง ทานขนมปัง มีอะไรต้องกลัว มีอะไรต้องกลัว ไม่มีอะไรต้องกลัว โลกนี้มีทั้งหลายอย่างให้เลือก ต้องให้เรามาครับ ผ่านไป28 นาที เดี๋ยวขอทานอีกแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะมันอร่อยมากเลย ไม่มีอะไรต้องกลัวแล้ววันนี้ อยู่คนเดียวมาตั้งนาน อยู่ต่อไปจะกลัวอะไร อร่อยมากเลย บ้านๆเนี่ยก็อร่อยนะคะ ทำง่ายๆขนมปังใส่นม ปิ้งไหนก็ได้อ่ะลูกอ่ะ อยากกินอ่ะน้องแหม่มอยากกินอ่ะ น้องแหม่มมาขออาหารกินไปสิคะแม่ให้แล้วเนี่ย มาขออาหารแม่แล้วไม่ต้องร้องนะ ไม่ต้องมอง ไม่ต้องหันไปมองเพื่อนหรอก เริ่มร้อนแล้วเห็นไหมคะถ้ากลางวันจะร้อนขนาดไหนนะ มาหลังเช้ากว่านี้หน่อยนึงดีกว่า หลัง6 โมงดีกว่า สักโมงเช้าก็ดี ครึ่งชั่วโมงพอไหม เรียกน้ำย่อยครึ่งชั่วโมงพอ ขอบคุณนะ น่ารักจังเลย สวัสดีค่ะคุณสาวอีสานบ้านนาคุณหน่อย <laughs> สวัสดีนะคะคุณหน่อย <laughs> สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะมาทานด้วยกันค่ะ วันนี้มาเช้าค่ะ <laughs> อากาศมัน ต่อไปจะมาให้เช้ากว่านี้หน่อยหนึ่งนะคะเพราะอากาศมันดีค่ะ ขอบคุณนะคะคุณหน่อย ทิ้งคอมเมนต์ไว้นะคะเดี๋ยวไปหาที่ช่องนะคะ ขอบคุณนะคะ ทานข้าวหรือยังคะ ขอใส่แว่นดูหน่อย ตัวเล็ก สวัสดีค่ะทานข้าวหรือยังคะ